สวัสดีครับแอดทวีศรีมูล คลิปนี้ แอดได้มาลงคลิปนะครับตอนเช้าเลยนะครับเพราะว่าแอดก็เพิ่งเผานะครับ การเผามื้อนี้ก็เผาง่ายนะครับ อยากให้ FC เห็นนะครับว่าการ เผาเป็นแบบใดนะครับ ความร้อนจากเตานะครับเราพยายาม เลี่ยง ไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับ ตอนแรกๆมันอาจจะ เผายากนะครับก็คือ เตามันยังบ่ทันร้อนนะครับหมายถึงว่าเตาข้างล่างนะครับ แต่ถ้าเตามันร้อนแล้วนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ การเผาไหม้การลุกขึ้นมันก็จะต่อเนื่องกันไปแบบนี้นะครับ ช่วงที่สำคัญที่สุดก็คือช่วงนี้แหละครับเราอย่าพยายาม ให้ไฟเนี่ยนะครับอย่าให้มันตกนะครับ ไฟตรงนี้นะครับ อย่าให้มันตกให้เลี่ยงอยู่แบบนี้ไปตลอดนะครับ ถ้ามันตกแน่เราก็ต้องรีบแก้ไขนะครับก็โดยที่ว่าเรา นำฟืนนำหยังนะครับใส่เข้าไปในท่อกลางบ้างใน ข้างล่างบ้างแบบนี้นะครับเราเสริมเข้าไปแต่อย่าเสริมหลายนะครับถ้าเกิดเสริมหลายบางที่นะครับมันจะมีเขม่าวควันออกมานะครับผสมไปนะครับ ตอนนี้มันทำงานเต็มที่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าบ่แม่นแก๊สนะครับ อันนี้คือการเผาไหม้ของไม้ใต้เตานะครับแล้วก็ ผสมผสานกันนะครับมันก็จะแห้งแบบนี้นะครับ แล้วก็แก๊สก็จะมานะครับ สำหรับ FC มือใหม่นะครับก็จะยากแน่นะครับแต่ถ้าเกิดเวลาเราเผาถ่านไปนะครับ เราจะรู้เลยว่าเวลาช่วงใดมันเป็นช่วง แบบนี้นะครับ มันมีหลายช่วงนะครับเวลาเราจะเผาแอดจะบอกนะครับก็คือเป็นช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายอย่างนี้นะครับ ช่วงต้นมันก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ แล้วนี่ช่วงกลางนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับช่วงปลายก็คือตอนแก๊สมันออกนะครับ แบบนี้นะครับ อีกอย่าง เป็นน้ำไหม้ในเตาน้ำเพราะว่าแอดน้ำไหม้เป็นท่อนนะครับ ตัดยาวๆนะครับท่อนกลมบ่มีไม้ใหญ่นะครับ เป็นท่อนกลมแล้วก็ไม้หน้าสามไม้ก่อสร้างที่ว่าแอดลงคลิปไป บ่อยๆช่วงแรกๆหรือว่าช่วงนี้นะครับจะรู้เลยว่ามันเป็นไม้แบบเดียวแล้วก็เป็นไม้แห้งนะครับ จะเผาง่ายนะครับไม้ชนิดนี้เผาง่ายที่สุดเลย ติดง่าย มาเร็ว แก๊สนะครับ ก็มาได้คุย บางครั้งเรื่องแบบนี้ก็ อาจจะเห็นภาพแล้วก็ น่าจะชัดเจนขึ้นนะครับว่าเป็นแบบใดนะครับการเผาถ่าน ครับก็ขอให้ FC นะครับนำไปปฏิบัตินะครับถ้า ไผยังเฮ็ดบ่ได้หรือว่ายังเฮ็ดยากอยู่นะครับก็ลองเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ให้เข้าใจในจุดนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็แห้งขึ้นเองนะครับไฟ แต่ข้อสำคัญนะครับฟืนถ้าฟืนเปียกชื้นนี่สำคัญที่สุดเลยมันจะบ่ลุกปานใดนะครับมันจะ มืดครึ้มอยู่จั่งซี้ตลอดนะครับแต่ถ้าเกิดมัน แห้งนะครับ ร้อนนะครับมันก็จะแรงรุนแรงแบบนี้นะครับพร้อมจะคายแก๊สทันทีใหม่ในถังนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนนะครับ สวัสดีครับ